สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand EXIT นะคะพบกันในวันนี้เนี่ยแหมสถานการณ์นะคะเกี่ยวกับเรื่องโอกาสที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่เนี่ยงวดขึ้นมาทุกขณะ หลังจากที่เกิดกรณีการเสียชีวิตนะคะของผู้นำฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสซึ่งถูกลอบสังหารในกรุงเตหะราน แล้วก็ยังไม่พอนะคะมีเรื่องของการที่กองทัพอิสราเอลเนี่ยเปิดปฏิบัติการโจมตีกรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอน แล้วก็ทำให้ผู้บัญชาการอาวุโสของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์เนี่ยสิ้นชีพ เรื่องนี้ต้องบอกว่าทางอิหร่านเนี่ยนะคะถึงขั้นประชุมกันด่วนเลยค่ะ กับแกนนำชาติพันธมิตรเพื่อที่จะตอบโต้อิสราเอลล้างแค้น เพราะฉะนั้นปฏิบัติการนี้เนี่ยจะลุกลามบานปลายไปขนาดไหน เดี๋ยวพูดคุยกันเลยนะคะ กับทางท่านไพศาลพืชมงคลและท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านไพศาลเขาประกาศแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ประกาศแล้ว สงคราม อิหร่านประกาศแล้วครับ
ครับ
สงคราม
คือเรื่องนี้ต้องถือว่าอิสราเอลจุดชนวนสงครามโลกครั้งที่ 3 ขึ้น
อืม
ก่อนจะไปสู่ประเด็นนี้ก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมผู้ฟังว่าโลกวันนี้แบ่งออกเป็นสองขั้ว
ค่ะ
คือขั้วองค์การความร่วมมืออย่างเซี่ยงไฮ้ที่มีจีนรัสเซียอิหร่านเกาหลีเหนือเป็นแกนหลักอยู่ขั้วหนึ่ง
อืม
กับขั้วนาโต้ซึ่งมีสหรัฐเป็นแกนหลักสหรัฐอังกฤษเป็นแกนหลักอยู่แกนหนึ่ง
อ๋อ พวกยุโรปอะไรเหล่านี้อืม
ครับ แล้วสองขั้วนี้กำลังห้ำหั่นกันอย่างรุนแรงนะครับ
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยเหมือนเหตุการณ์เหมือนกันซ้ำรอยแต่เป็นอย่างเดียวกันประวัติศาสตร์ก็ซ้ำรอยเนี่ย
อืม
กับการตัดสินใจสุดท้ายของประธานาธิบดีปูติน ในการเปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหารต่อยูเครนเมื่อ
อืม
3 ปีก่อนนะครับ
อ๋อ
ในตอนนั้นเนี่ย แขกของประธานาธิบดีปูตินที่เชิญมาเนี่ยก็ถูกลอบสังหารเหมือนกัน
อ๋อ
ซึ่งก็รู้ว่ามาจากพวกกระบวนการของยูเครนนี่แหละครับ
อ๋อ
ประกอบกับยูเครนกำลังจะเข้านาโต้ด้วย
อ๋อ
และประกอบกับทางจีนเนี่ยถูกกดดันในแปซิฟิกเนี่ยมากเรื่องสงครามการค้าเรื่องยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเนี่ยจีนอาจจะตกลงเป็นสปอนเซอร์ให้ก็ได้ ก็เลยทำให้รัสเซียตัดสินใจเปิดปฏิบัติการทางทหาร
อืม
แต่เรื่องหนึ่งในครั้งนั้นก็คือว่ารัสเซียถือว่าการที่ทางฝ่ายตะวันตกนะครับไปลอบสังหารผู้นำประเทศอื่น ซึ่งเป็นแขกของประธานาธิบดีปูตินเนี่ยถือเป็นการเอาตีนลูบหน้ายอมไม่ได้
ใช่
ทีนี้คราวนี้ก็เหมือนกันเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไง
อืม อืม
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการฝ่ายการเมืองของฮามาส
อืม
ฮามาสเป็นขบวนการปฏิวัติอิสลาม ของ ปาเลสไตน์นะครับ
ค่ะ
พูดง่ายๆเป็นผู้นำทางการเมือง
อืม อือฮึ
คือพวกนี้เนี่ยเขาจะมีผู้นำสองคนเป็นผู้นำคู่ ผู้นำทางการเมืองที่คอยตัดสินใจว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำ
อ๋อ
อันนี้พวกคนที่สองคือผู้นำทางการทหาร
อ๋อ
ถ้าเมื่อจะรบแล้วจะรบยังไงนี่การทหารก็ตัดสินใจไปนะครับ
อืม
ฉะนั้นคนนี้เป็นผู้นำทางการเมือง
อ๋อ
เพราะจึงมีตำแหน่งฐานะที่สูงมาก เขาได้รับเชิญให้ไปเป็นแขกของผู้นำสูงสุดของอิหร่าน
อื ม
ในโอกาสที่ประธานาธิบดีคนใหม่ที่ได้รับเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
สาบานตนเข้ารับตำแหน่ง
อือฮึ
เขาก็เดินทางไปว่าเขาเป็นแขกของรัฐบาลอิหร่าน โดยเฉพาะเป็นแขกของสำนักงานผู้นำสูงสุดของอิหร่านด้วย
อืม อืม
แล้ว ก็ไปพักอยู่ในกรุงเตหะราน ซึ่งเป็นเมืองหลวงของอิหร่าน แล้วอยู่ๆแขกระดับนี้นะครับ
อืม
ถูกลอบสังหารเนี่ยมันถือเป็นการเอาตีนลูบหน้า
อืม
จึงไม่ต่างกับกรณีที่
อืม
แขกของท่านปูตินถูกลอบสังหารเหมือนกัน
อ๋อ คนนี้คืออิสมาอิลฮานิเย่ใช่ไหมคะ
เพราะ ฮานิเย่ครับฮานิเย่ครับ
อืม
เห็นมันเอาภาพออกทั่วโลกเลยนะ
ครับ
โอ้โหมันถล่มเยอะแยะ
เพราะเรื่องนี้เนี่ยจึงถ้าเอาตีนลูบหน้าอิหร่าน นี่อิหร่านนี่เป็น้ชาติเก่าแก่
โอ
4-5 พันปีนะครับ เป็นชาติที่ถือเกียรติยิ่งกว่าชีวิต คือก็ถือว่ายอมตายอย่ายอมเสียเกียรติ
อืม เออ
เพราะเรื่องนี้ก็ชัดเจนว่า อิหร่านยอมไม่ได้เด็ดขาด ปัญหาว่าจะตอบโต้ยังไงเท่านั้นเอง
นี่แหละเนาะ
อิสราเอลเคยส่งโดรนสหรัฐสมัยทรัมป์นะส่งโดรนไปลอบสังหาร ท่าน ชาฮิดพลเอกกอซิมสุไลมานี ผู้บัญชาการกองทัพกุดก็ยังประกาศล้างแค้นจนวันนี้เนี่ยขบวนการนั้นยังไม่มีชีวิตที่เป็นสุขนะครับ ต้องหลบหลบซ่อนๆอยู่ เพราะไม่รู้ใครจะไปตามฆ่าวันไหน
อ๋อ
ทีนี้
อิหร่านเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
นั่นหมายความว่าที่ไปทำเขานะครับ
ไม่ใช่ธรรมดาเลย
แล้วต่อมาขบวนการฮามาสบ้างผู้นำฮิซบุลลอฮ์บ้างก็ถูกลอบสังหารเป็นประจำซึ่งก็ได้ผูกรอยแค้นมาก
อืม อ๋อ
แต่ทั้งหมดเนี่ยไม่เหมือนกับครั้งนี้
อื
เพราะครั้งนี้ถ้าเขาตีนลูบหน้าผู้นำประเทศเขา
ม
แล้วเอาตีนลูบหน้าประเทศอิหร่านด้วย
อืม
อิหร่านจึงไม่ยอมไง เพราะฉะนั้นผู้นำสูงสุดท่านเป็นพระนะครับ
อืม
เหมือนพระเนี่ยอายาตุลเลาะห์ ซัยยิดอาลีคาเมนีเนี่ยอายุท่าน80 กว่าแล้วนะครับ
อ๋อ
ท่านจึงแสดงท่าทีด้วยความแข็งกร้าวมาก
อืม
ว่าครั้งนี้อิหร่านจะต้องให้การสั่งสอน อิสราเอลอย่างสาสม นั่นหมายความว่าแล้วก็มีข่าวชัดเจนนะว่าท่านออกคำสั่งให้ปฏิบัติการตอบโต้แล้ว
อืม อืม
นี้เมื่อท่านก็เป็นผู้นำทางการเมืองของอิหร่านเหมือนกันผู้นำสูงสุดนะครับ
ค่ะ
เมื่อและเป็นผู้บัญชาการฐานสูงสุดด้วยนะครับ เมื่อท่านตัดสินใจอย่างนี้แล้วเนี่ยนั่นหมายความอิหร่านตอบโต้แน่นอน ที่ไม่ตอบโต้นั้นไม่มี คงเหลือว่าจะตอบโต้อย่างไรเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
อืม อาแล้วจะลุกลามขนาดไหน
ซึ่งเขาก็ ทีนี้ก็ จึงที่เมื่อกี้ที่บอกมีการประชุมกันนี่นะครับ เป็นการประชุมอะไรบ้างเป็นการประชุม2ระดับนะครับ
ค่ะ อา
ระดับหนึ่งเป็นการประชุมผู้บัญชาการทหารทั้งหมดของอิหร่าน
โอ้
นี่มีการประชุมอยู่เมื่อวานนี้
อืม
นะครับ ซึ่งวันนี้คิดว่าคงได้ข้อยุติแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็มีการประชุมไอ้พันธมิตรทั้งหลาย
อืม
พันธมิตรทั้งหลายก็มีใครบ้าง ก็มีขบวนการอันซอรุลเลาะห์
ค่ะ อา
ของเยเมน
อา
มีขบวนการฮามาส ขบวนการฮิซบุลเลาะห์
ของเลบานอน
ขบวนการฮัจชบีของซีเรีย
อา
ขบวนการฮัจชบีของอิรัก ขบวนการ ตาลิบันของอัฟกานิสถาน ซึ่งตอนนี้เนี่ยได้เคลื่อนพลจากอัฟกานิสถานผ่านอิหร่าน เข้าซีเรียไปอิรักแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
กำลังจะเข้าไปเลบานอนแล้วที่จะมารบ
อืม
แล้วยังมีพวกนักรบเชเชนจากรัสเซียที่มาเดินทางเข้ามาแล้วด้วยนะครับ
อืม
ก็มีการประชุมกลุ่มแนวร่วมต่างๆ นั่นก็หมายความว่า ถ้ามีการตอบโต้เรื่องนี้คงตอบโต้กันเต็มอัตราศึกนะครับทั้งกำลังพลทั้งอาวุธเนี่ยคงเต็มเหนียวแน่
อืม
ทีนี้สัญญาณที่ชัดเจนอันหนึ่งก็คือว่าเมื่อคืนเนี่ยอิหร่านได้ประกาศห้ามบินทางตอนใต้ของอิหร่าน
อืม
นั่นหมายความว่ากำลังจะมีการปฏิบัติการทางอากาศ ไม่รู้ไม่ว่าจะใช้ยิง ขีปนาวุธหรือโดรนหรือเครื่องบินก็แล้วแต่นะครับ ปิดน่านฟ้าแล้วเมื่อคืนเนี่ยทดลองปิดน่านฟ้าแล้ว
อืม
และเมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยฮิซบุลลอฮ์ก็ได้ปฏิบัติการแล้วนะครับ ได้ยิงขีปนาวุธมา 60 ลูก
เออ
อิสราเอลก็เสียหายเยอะ นี่ก็บอกเป็นการถล่มปูทาง
อ๋อ อาใช่ใช่ค่ะ
ครับ ทันทีที่ผู้นำของฮามาสถูกสังหารเนี่ยสหรัฐก็รู้แล้วว่าต้องเกิดสงครามใหญ่แน่
อา
ก็สั่งเคลื่อนย้ายเรือรบ 12 ลำเข้าไปในทะเลแดง ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทาง
อืม
และในด้านต่างประเทศเนี่ยท่านบลิงเก้นเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศก็ได้พยายามติดต่อขออิหร่านอย่าให้แก้แค้น
อือฮึ
ซึ่งอันนี้เป็นการผายลมชัดๆนะครับ
ครับ
เนี่ยคุณไปถล่มเขาคุณไม่เคยห้าม
อืม
แ
อ
เออ
ต่ว่าเขาจะตอบโต้บ้างคุณไปขอร้องเขาเนี่ย
า
เออบอกอย่า
เนี่ยผายลมชัดๆนี่เลยไหมพวกฝรั่งบางทีมันก็ไร้เหตุผลนะครับ
ใช่ ใช่
นี่เป็นขนาดรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะครับ
อืม
พูดเหมือนผายลมอย่างเนี้ยก็รู้แล้วก็ไม่มีใครฟังหรอก
อืม อืม
<coughs> และวันนี้เนี่ย ฮูตีเขาก็ประกาศว่าเขาจะโจมตีเรือทุกลำของสหรัฐและอังกฤษถ้าเข้าไปในทะเลแดง
อืม อือฮึ
และตอนนี้เขาโจมตีจนทั้งว่าแม้เรือบรรทุกเครื่องบินรูสเวลต์ก็หนีไปแล้วนะครับ คือเดิมเนี่ยสหรัฐเพื่อจะไปปกป้องคุ้มครองอิสราเอลเนี่ยก็ส่งเรือกองเรือบรรทุกเครื่องบิน
อืม
ไอเซนฮาวไปก่อน ซึ่งมีขบวนเรือทั้งหมด 23 ลำนะครับเรือบรรทุกเครื่องบิน1ลำเนี่ยมีเรือพิฆาตเรือฟริเกต มีเรือผิวน้ำมีเรือใต้น้ำรวมแล้ว 23 ลำเป็นขบวนไปเป็นกองเรือไปนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเข้าไปปั๊บเนี่ยฮูตียิงถล่มจนเสียหายนะครับ
อืม
ตอนแรกคิดว่าเสียหายเล็กน้อยตอนหลังหมดเสียหายเยอะ จนทั้งต้องถอนกำเรือ
โอ้
ไอเซนฮาวออกไป
อือฮึ
แต่ก็กลัวเสียหน้าก็เลยสั่งให้เรือกองเรือบรรทุกเครื่องบินกองที่2คือเรือกองเรือบรรทุกเครื่องบินโรสเวลต์เนี่ยเข้ามาแทนที่กองเรือนี้มีขนาดใหญ่กว่านะครับ มีสมรรถนะสูงกว่า มีประสิทธิภาพมากกว่า และใช้พลังงานนิวเคลียร์ด้วยให้เข้ามาปฏิบัติการแทน
อืม อืม
อ้างมาเพื่อปกป้องอิสราเอล แต่พอทันทีที่เข้ามาถึงทะเลแดงเนี่ยฮูตียิงถล่มเลย
อืม
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยเห็นว่าได้รับความเสียหายเล็กน้อย
อ๋อ
<coughs> จึงมีการสั่งให้ถอน <coughs> เรือลำรูสเวลต์เนี่ยออกจากทะเลแดงไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เรือบรรทุกเครื่องบินรูสเวลต์เนี่ย <coughs> ที่สหรัฐมั่นใจนักหนาเนี่ย
อืม
ว่าใหญ่ที่สุดมีประสิทธิภาพที่สุดเนี่ย ต้องถอยหนีไปอยู่ในมหาสมุทรอินเดีย ห่างจากทะเลแดง 5,000 กิโลเมตร
อ๋อ
เมื่อถอยไป 5,000 กิโลเมตรเนี่ยก็ไม่สามารถปกป้องใครได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ฮูตีเลยยิงจมเรือไปตั้งอีกตั้งหลายลำนั่นก็ห้มายความขณะนี้เนี่ยกองเรือบรรทุกเครื่องบินรูสเวลต์เนี่ยไม่สามารถปกป้องอิสราเอลได้ถอยหนีไปแล้ว
โอ อืม อืม
และจะส่งเรือรบ 12 ลำเข้าไป 12 ลำนี่มันก็น้อยกว่ากองเรือบรรทุกเครื่องบินรูสเวลต์ตั้งเยอะครึ่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มันจึงไม่ถึงแม้ยังไงก็แล้วแต่ กองเรือวันนี้ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกแล้ว มันไม่ใช่อาวุธเชิงรุกเหมือนในอดีตอีกแล้ว
อือฮึ
ยุทธศาสตร์เรือปืนมันถูกปิดฉากไปแล้วหลังจาก กองเรือบรรทุกเครื่องบินไอเซนฮาวถอนออกไปเนี่ยชัดเจนแล้วว่าเรือรบเรือบรรทุกบินเป็นเป้านิ่งลอยเขายิงจมอย่างเดียวเพราะเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันวิ่งช้า
ใช่ครับ
ชั่วโมงนึงได้ไม่กี่นอตแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แต่ขีปนาวุธเนี่ยความเร็วเหนือเสียง10 เท่า 5 เท่า
อืม
อย่างเบาๆก็3 เท่าครึ่ง อย่างขีปนาวุธติดจรวดขีปนาวุธติดเรือเล็กของอิหร่านเนี่ย
อืม
ติดขีปนาวุธความเร็ว3 เท่าเสียงนะ เพราะมันสามารถยิงเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยจมได้ง่ายๆและยังมีเรือใต้น้ำเล็กแบบเรืออูของเยอรมันอีก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้กองเรือเนี่ยจึงไม่ใช่ แสนยานุภาพเชิงรุกอีกต่อไป สิ่งที่เคยภาคภูมิใจก็ถูกทำลายไปหมดแล้ว การที่เรือลูสเวนกองเรือนี้ถอยออกไปเนี่ยมันเป็นความอัปยศครั้งยิ่งใหญ่ของกองเรือสหรัฐนะครับ เพราะเมื่อก่อนกองเรือพวกนี้ไปไหนแล้วเนี่ยไม่มีใครต้านทานได้
อืม โอ
แต่อันนี้เนี่ยไปปั๊บแต่ที่
้ เพ่นเลย
ทำอะไรไม่ได้แล้วยังต้องถูกยิงจนล่าถอย
อ๋อ
มันเรือชุดใหม่12 ลำเข้าไปไม่คลนามือครับ
อืม
เจอโดรนเข้าไปเนี่ยแล้วมันไม่คุ้มค่าฮะไอเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ย
ครับ แต่มันเป็นการแสดงท่าทีว่า
รันเวย์ 200
นี่ไบเดนก็เพิ่งประกาศพร้อมจะยืนข้างอิสราเอลเต็มที่
เออก็นี่เอาได้
อืม
ก็แน่นอนนะเมื่อสหรัฐยืนข้างอิสราเอลเต็มที่ก็อังกฤษก็ต้องเอาด้วย
อ่า
ซึ่งอังกฤษก็ร่วมอยู่แล้วเปิดเผยอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อืม
กันฝ่ายหนึ่งที่ประกาศตัวชัดเจนแล้วคือสหรัฐอังกฤษอิสราเอลนี่กลุ่มหนึ่งส่วนประเทศในนาโต้ยังไม่เห็นประเทศใดมาเข้าร่วมนะครับ
อืม
แต่ฝั่งนี้ก็มี
อืม
อิหร่านนี่เป็นตัวยืน
อืม
รัสเซียตัวยืนจีนเกาหลีเหนือนี่เป็นตัวยืนนะสี่ชาติ
อืม อืม
มันก็ต้องนี่3กับ4ก็สู้กันนะครับโดยมีขบวนการปฏิวัติอิสลามประมาณ 6-7 ขบวนการเนี่ยเข้าผสมลงด้วย
อืม
เพราะแทนที่ตอนนี้ก็มีข่าวว่าอิสราเอลเนี่ยเตรียมตอบโต้ครั้งใหญ่ ซึ่งการตอบโต้ของอิสราเอลเนี่ยเขาเตรียมถึงขั้นอย่างนี้นะครับลบอิหร่านถล่มอิหร่านให้ราบพนาศูนย์เลย
อา โอ้โฮ
ซึ่งอิหร่านเขาก็รู้ก่อนแล้วถ้าเกิดสงครามขึ้นเนี่ยเขาจะถูกลอบชิงโจมตี
อ๋อ
อิหร่านเนี่ยเขาไม่คิดว่าเขาจะได้โจมตีอิสราเอลก่อนนะครับเขาคาดหมายว่าอิสราเอลจะชิงโจมตีเขาก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้อิหร่านเนี่ยโจมตีอิสราเอล นั่นก็หมายความว่าจะชิงโจมตีเพื่อทำลาย
อืม
ไอ้แสนยานุภาพทางอากาศหรือขีปนาวุธของอิหร่านก่อน อิหร่านเขาก็คิดป้องกันพวกนี้ไว้เพราะอิหร่านจึงสร้างเมืองใต้ดินไว้ทั้งประเทศตอนนี้นะครับ
อ๋อ
ก็เหมือนกับสงครามอุโมงค์ในปาเลสไตน์หรือในฮูตีในเยเมนตอนนี้เป็นสงครามอุโมงค์หมดนะครับ
อ๋อ
สงครามอุโมงค์เนี่ยมันเกิดขึ้นก็ มันแม้มันไม่ได้บอกว่าใครเกี่ยวข้องนะแต่มันก็เป็นสัญญาณว่าจีนเกี่ยวข้อง
อืม
เพราะว่ากลยุทธ์หรือยุทธวิธีสงครามอุโมงค์เนี่ยเจ้าโลกหรือปรมาจารย์ใหญ่ของโลกในยุทธวิธีนี้คือจีนนะครับ มันปรากฏขึ้นครั้งแรกในสมัยสงครามปลดแอก ระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์จีนกับพรรคก๊กมินตั๋ง ตอนนั้น เหมาเจ๋อตงก็ให้พลเอกจอมพลหลิวป๋อเฉิงแห่งกองทัพตงเย่กองทัพจีนเขามีกองทัพตงเป่ยภาคอีสาน
อืม
กองทัพตงเย่ภาคกลางและกองทัพส่วนกลาง
อืม
กองทัพตงเย่เป็นกองทัพที่รับผิดชอบภาคกลางด้านเหนือแม่น้ำแยงซีไปทั้งประเทศนะครับนั่นอยู่ในความรับผิดชอบของกองทัพตงเย่ กองทัพตงเย่เนี่ยบัญชาการโดยนายพลหลิวป๋อเฉิง มีเติ้งเสี่ยวผิงเป็นเสนาธิการกองทัพ
อ๋อ
และเพื่อจะต่อสู้เพราะตอนนั้นสหรัฐญี่ปุ่นต่างๆเนี่ยเยอรมันเนี่ยไปช่วยก๊กมินตั๋งเอาระเบิดไปทิ้งก็เป็นประจำพวกนี้ก็คิดวิธีต่อสู้เนี่ยเขามีบทเรียนที่เยียนอาน ที่ผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนอยู่ในถ้ำแล้ว เอาระเบิดไปทิ้งก็ไม่เป็นอันตรายพวกนี้เลยมาใช้วิธีขุดอุโมงค์เพราะการทำสงครามอุโมงค์เนี่ยจึงเริ่มขึ้น
อืม อืม
จากสงครามตงเย่
อืม
หรือยุทธสงครามยุทธการยึดภาคกลางของจีนนะครับที่บัญชาการโดยนายพลหลิวป๋อเฉิงเติ้งเสี่ยวผิง ซึ่งเขาถือว่านายพลหลิวป๋อเฉิงเนี่ยเป็นปรมาจารย์ในเรื่องสงครามอุโมงค์ในทางการทหารทั้งโลกก็ยอมรับอันนี้นะครับ และเมื่อมันปรากฏขึ้นมาแล้วเนี่ยกองทัพก๊กมินตั๋งที่มีสหรัฐญี่ปุ่นเยอรมันสนับสนุนเนี่ย อังกฤษด้วยนะครับก็เอาชนะพรรคคอมมิวนิสต์จีนไม่ได้พรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ชนะสงครามไป หลังจากสถาปนาประเทศจีนแล้วเนี่ย ต่อมาได้มีการตั้งพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาขึ้น ในภาคใต้ในมาลายาในประเทศมาเลเซียนะครับ
มาลายูมาเลเซีย
แล้วก็ทำสงครามกับญี่ปุ่นกับอังกฤษซึ่งมายึดครองมาเลเซียเนี่ย พวกนั้นก็มีอาวุธดีกว่าก็ทิ้งระเบิดพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาพวกนี้ก็ถอยร่นมาอยู่ในฝั่งชายแดนไทย นี่เมื่อก็ผลก็ตามมาถล่มที่ชายแดนไทยทั้งยะลาสงขลาปัตนราธิวาสเนี่ยนะครับ ก็เป็นเหตุให้เฉินผิง และคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาไปขอความช่วยเหลือจากประเทศจีน
อืม
ซึ่งเขานี่ก็เป็นคอมมิวนิสต์สายจีนนะครับเหมาเจ๋อตงก็ให้ นายพลหลิวป๋อเฉิงเนี่ยมาให้การช่วยเหลือ นายพลหลิวป๋อเฉิงก็ส่งทีมงานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสงครามอุโมงค์เนี่ย มาสอนให้ชาวพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาเนี่ยทำการขุดอุโมงค์ขึ้น
อื
จึงมีการขุดอุโมงค์ขึ้นทั่วภาคใต้นะครับ3จังหวัดเนี่ยทั้งสงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสเนี่ยและขุดเชื่อมไปถึงชายแดนมาเลเซียด้วย
ม อ๋อ โอ
เพราะอุโมงค์ในโลกเนี่ย
้
ของไทยเนี่ยมากเป็นลำดับที่2ไม่รวมในตะวันออกกลางระยะหลังนะครับ
อือฮึ
ในจีนนี่ก็น้อยกว่า มาขุดมากในภาคใต้ของไทยและพวกนี้ก็ทำสงครามเอาชนะอังกฤษเอาชนะญี่ปุ่นได้นะครับพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาเนี่ย ต่อมาเมื่อเวียดนามเหนือทำสงครามกับสหรัฐในยุคสงครามเย็นสงครามอินโดจีนเนี่ย เวียดมินก็โดนถล่มด้วยเครื่องบินไอ้ B-52 เนี่ย
52
อืม
ก็วิธีการเลยต้องคิดจะหาวิธีทำสงครามอุโมงค์
อืม
ก็ไปขอให้จีนช่วยเหลือ จีนก็ขอให้มาเรียนกับเมืองไทยเพราะเมืองไทยนี่พัฒนาก้าวหน้ากว่า
โอ้
เพราะอุโมงค์ในเมืองจีนล้าสมัยแล้ว
อ๋อ
และความสนุกสบายการเคลื่อนย้ายการถ่ายเทต่างๆเนี่ยอากาศการจัดสำรองเสบียงการจัดที่บัญชาการเนี่ยของไทยก้าวหน้านะใหญ่ที่สุดในโลกนะแล้วก็ก้าวหน้าด้วย
อืม
ก็ให้ทางเวียดนามเนี่ยมาเรียนจากเมืองไทยโฮชิมินห์ก็ให้โฮเวียนเกียบเนี่ยส่งคนมาเรียน วิธีทำอุโมงค์จากพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาแล้วก็เอาไปใช้ในเวียดนาม แล้วก็ต่อสู้จนชนะสหรัฐอเมริกา เมื่อสงครามสิ้นสุดลงเวียดนามเขาก็เอาอุโมงค์ที่เขาขุดเนี่ยซึ่งสั้นและก็เล็กกว่าเมืองไทยเยอะนะครับเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวทำรายได้ปีหนึ่งมหาศาลแต่ของเราเนี่ยมีอุโมงค์ยาวที่สุดมากที่สุดในโลกนะครับเรากลับไม่ได้ส่งเสริมเลยปิดหมด
อ๋อ
เปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเถื่อนๆอยู่2ที่เท่านั้นเอง
อ๋อ โอ
ถ้าเมื่อใดก็ตามรัฐบาลคิดทำซอฟต์พาวเวอร์เปิดอุโมงค์นี้นะครับพัฒนาให้เป็นแหล่งทรัพยากรท่องเที่ยวที่ล้ำค่าของทางประวัติศาสตร์ของชาติอยู่ภาคใต้นี่นะครับทำไมไม่ทำ
้ อ๋อ อืม อืม
เนี่ยครับเพราะสงครามอุโมงค์วันนี้มันเกิดขึ้นมันมีทั้งอิหร่านเขาก็เตรียมระบบเตรียมการทำสงครามอุโมงค์ไม่เห็นภาพที่เขามานำมาเปิดเผยนะครับเวลามีโชว์ขีปนาวุธต่างๆเนี่ย มันจะอยู่ในอุโมงค์ทั้งหมดและใหญ่โตมโหฬารมาก วันนี้อุโมงค์ใหญ่สุดเนี่ยอยู่ในตะวันออกกลางนะครับของโลกเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อุโมงค์ในตะวันออกกลางเนี่ยมากที่สุดในโลกและใหญ่ที่สุดในโลกและทันสมัยที่สุดในโลกด้วย
อืม
มันสามารถเก็บและเคลื่อนย้ายเนี่ย
อืม
ไปใต้ดินทั่วทั้งอิหร่านนะครับและสามารถยิงทะลุขึ้นมา จากใต้พื้นดินได้เลยไม่ต้องมีท่ออะไรทั้งนั้น
อืม
เพราะฉะนั้น อิหร่านเขาก็กล่าวว่าเขาจะต้องถูกโจมตีชิงโจมตีจากอิสราเอล
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำสงครามอุโมงค์ไว้เตรียมตอบโต้และทันทีที่เขาถูกโจมตีนะครับ
อืม
ก็จะมีการปฏิบัติการตอบโต้โดยอัตโนมัติเขาจะถล่มอิสราเอลทันทีเหมือนกัน
อืม
เพราะเมื่อถล่มมันไปถล่มมันมาด้วยอย่างนี้นะครับคือไม่ใช่ยิงเพื่อจะป้องกันตัวยิงเพื่อทำลายไม่ให้อีกฝ่ายเนี่ยต่อสู้
อืม
มันจึงต้องใช้อาวุธร้ายแรงที่สุดมีอานุภาพที่สุดถึงขนาดว่าคาดหมายกันว่าอาจจะใช้นิวเคลียร์เล็กนะครับ
โอ
เป็นไปได้อิสราเอลอาจจะใช้นิวเคลียร์เล็กและอิหร่านก็อาจจะใช้นิวเคลียร์ต่ออิสราเอลไปพร้อมกันด้วย
้ ไอ้นิวเคลียร์เล็กเนี่ย ความรุนแรงมันขนาดไหนล่ะคะ
ก็มันสามารถทำให้อิสราเอลหายไปจากแผนที่ได้ในพริบตา
โอ้โห
แต่ ไม่รู้อิสราเอลเขามีใต้ดินหรือเปล่านะฮะ
อ๋อ
แต่ถ้าอิหร่านนี่เขามีใต้ดินทั้งประเทศในเลบานอนในซีเรียใน
อ๋อ
ก็ไม่เห็นฮามาสนะครับอิสราเอลไปอุดอุโมงค์บุกเข้าไปอุโมงค์เนี่ยโดนน็อก ไขน้ำท่วมอุโมงค์ก็ไขไม่ได้ก็ปิดกั้นได้หมด
อืม
ในเยเมนก็เหมือนกันเหมือนเยเมนโดนสหรัฐอังกฤษอิสราเอลถล่มไปเท่าไหร่แล้ว
อืม
ไม่ระคายผิวยังมีอาวุธมาขีปนาวุธมาถล่มไม่เลิก
อ๋อ
และตอนนี้ประกาศว่าจะใช้อาวุธรุ่นใหม่แล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นทันทีที่เกิดสงครามเนี่ยมันจึงเป็นสงครามไม่ใช่สงครามเพื่อจะ ยิงเพื่อโชว์อะไรหรอกครับมันป้องกันไม่อีกฝ่ายหรือตอบโต้ก็จะใช้อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดที่มี
อืม
เพราะถ้าอิสราเอลทำเนี่ยก็จะใช้อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดที่อิสราเอลมีจึงคาดหมายว่าอาจจะใช้นิวเคลียร์เล็กและอิหร่านก็จะต้องตอบโต้อัตโนมัติทันทีอิสราเอลก็จะหายไปทั้งประเทศ
อืม อืม อ๋อ
และทันทีที่เกิดสงครามนะครับขบวนการปฏิวัติอิสลามทั้งหมด 7-8 กลุ่มที่เขาชุมนุมกันตอนนี้เขาก็คงจะปฏิบัติการพร้อมกันหมด ตอนนี้นักรบตอลิบันก็มาแล้วเชเชนก็มาแล้ว และกระบวนการต่างๆก็ฮูตีก็ประกาศคึกคักจะลุยเต็มที่นะครับขีปนาวุธรุ่นใหม่เนี่ย
อืม
เมื่อเป็นอย่างนี้สหรัฐก็ต้องเข้าร่วมเต็มที่
อืม
จีนรัสเซียก็เข้าร่วมเต็มที่ก็เป็นสงครามโลกและมันจะเชื่อมต่อไปยังสงครามยูเครน รัสเซียจะถือโอกาสยึดยูเครนทั้งประเทศและในแปซิฟิกก็อาจจะตีนก็ถือเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่ก็เอาซะด้วยเลยยึดไต้หวันซะด้วยเลย
อ้าว
มันก็เป็นสงครามโลก
<laughs> แถม แถม
ที่มีประเทศต่างๆเข้าร่วมมากมาย
อืม
เพราะฉะนั้นสถานการณ์อันเนี้ยจึงอาจกล่าวได้ว่าเป็นการจุดชนวนสงครามโลกครั้งที่3แล้ว และผมเชื่อว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับการปิดน่านฟ้าก็ดีการเคลื่อนกำลังก็ดีการประชุมของฝ่ายทหารอิหร่านทั้งหมดก็ดี และการประชุมของกองกำลังแนวร่วมต่างๆของขบวนการปฏิวัติอิสลาม 7-8 กลุ่มก็ดีเนี่ยนี่คือการเตรียมการเพื่อจะเคลื่อนกำลังครั้งใหญ่ เพราะในการสงครามนั้นน่ะเขาให้ดูจากอะไรให้ดูจากการเตรียมกำลัง
อืม อืม
ให้ดูจากการวางกำลังให้ดูจากการเคลื่อนย้ายกำลังเพราะทั้ง3สิ่งนี้มันจะนำไปสู่กระบวนการในการใช้กำลัง
อืม
คุณจะใช้กำลังได้แค่ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณวางกำลังได้อย่างไร ถ้าคุณไม่มีวางกำลังไว้เนี่ยคุณใช้ไม่ได้นะเพราะเวลาตูมตามขึ้นมาแล้วมันไม่ทันเขาต้องวางกับก็ต้องจัดกำลังก่อนวางกำลังในจุดที่สามารถเคลื่อนย้ายไปตามเป้าหมายหรือตามแผนได้
อืม อืม อืม
เพราะเมื่อจะรบกันมันต้องมีแผนยุทธการแผนยุทธวิธีการยุทธการรบต้องมีแผนหมดนะครับ มันจะมีแผนพวกนี้ได้เนี่ย มันก็ต้องมีการจัดกำลังวางกำลังจึงจะสามารถเคลื่อนกำลังเพื่อไปสู่ปฏิบัติการหรือสงครามได้เพราะตอนนี้ถ้าเราดูการเตรียมกำลังกันนี่นะครับ
อืม
การจัดกำลังการวางกำลังเนี่ยตอนนี้มันเป็นสงครามใหญ่
โอ้แล้วแบบนี้เราในฐานะประเทศไทยเนี่ยเราควรจะต้องกังวลกับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอยู่ที่บริเวณตะวันออกกลางแล้วมันอาจจะขยาย อาณาเขตวงกว้างไปขนาดไหนเนี่ยเราต้องยังไงบ้างอะคะ
ในเมืองไทยเราตอนนี้เราไม่ต้องไปคิดอันนั้นมั้งครับเราพูดเรื่องปลาหมอคางดำกับสวคางดำสองเรื่องก่อนก็ได้ เพราะวันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับปลาหมอคางดำที่เราพูดในรายการนี้ตอนนี้กระหึ่มมากคลิปอันนี้แพร่หลายไปมากนะครับ
ค่ะ อื
เพราะว่าเวลานี้มันเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตของประชาชน
มันน่าเกลียดจริงๆนะไม่รู้ว่ามันไปได้อย่างไรและกระทรวงเกษตรอยู่ได้ยังไง
ครับ และดู
อืม
ผมไม่พูดถึงบริษัทอะ
เรามีหน่วยงานดูแลเนี่ยมันเปลืองค่าสูบเสียข้าวสารพวกเราไหมพี่
นี่ ไงไม่ต้องว่าใครเอาเข้ามามันไปได้ยังไง
อย่างคนบ้านผมที่ระโนดเขาเลี้ยงปูนะครับ
เออ อ่า
เขาเลี้ยงกุ้งเนี่ย
อ่า
ปล่อยกุ้งไป 4-5 แสนตัวเนี่ยปรากฏว่าพอถึงเวลา3 เดือนเก็บขึ้นมาได้กุ้ง 80-90 กิโล
อืม
แต่กลับได้ปลาหมอคางดำเนี่ย 5,000 5 ตัน
โอ้โห
มันกินเกลี้ยงหมด
มันไม่มีค่าเลยอ่ะ
ไอ้นี่ขนาดเขาเลี้ยงกุ้งนะและเลี้ยงปูเหมือนกัน
อืม
ได้ปู80 กิโล
อ่า
ได้ 4-5 พันบาทแต่ปลาหมอคางดำ5 ตันอย่างเงี้ย
อืม
มันกินหมดแล้วไปทุกหน้าน้ำหมดนะครับ
แล้วมัน
และเดี๋ยวนี้
คนดูแลอยู่ได้ยังไง
คือมันอยู่ได้ทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็ม
เห็นว่าน้ำเน่าก็ได้ด้วยไหม
มัน ครับมันอย่างเนี้ยที่สงขลาตอนนี้ที่สมิลานี่นะครับตามชายหาดเนี่ย
น้ำเน่าเลย
ปลากระบอกที่อร่อยที่สุดในเมืองไทยคือปลากระบอกที่สงขลาเพราะมันเป็นปลาชายตลิ่งนะครับอาหารอุดมสมบูรณ์ปลาเนื้อนุ่มเนื้อหอม และคนสงขลาก็นิยมไปจับปลากระบอกที่สมิลากันตั้งแต่ผมเด็กๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังจับกันอยู่
อืม
ปรากฏวันนี้ปลาหมอคางดำแห่กันไปไล่กินปลาลูกปลากระบอกนะครับจนชาวบ้านโกรธมากกำลังลงแขกลงขันกันอยู่เวลานี้
โอ้ โอ
เนี่ยมั้นเป็นปีศาจแห่งลุ่มน้ำที่มันกำลังคุกคามชีวิตของคนไทยมากนะครับ
ไอ้นั่นมันคือภัยคุกคามแต่กระทรวงเกษตรมีกระทั่งเกษตรตำบลน่ะ
อืม
ทำหาอะไรอยู่เขาถาม
อืม
เนี่ยก็หวังว่าท่านรัฐมนตรีธรรมนัสจะรีบจับเรื่องนี้ให้เร็ว
ตอน อ๋อค่ะ
ต้องระดมกำลังประชาชนนะครับจำได้ไหมครับประเทศจีนสมัยหนึ่งเนี่ย เขาประสบความเสียหายมากชาวนาคือประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ ยุคสมัยเหมาเจ๋อตงเนี่ยเป็นยุคที่มีกระจอกนกกระจอกเนี่ยมากที่สุดในโลกนะครับ
เหรอฮะ
กระทั่งว่าชาวนาปลูกข้าวเนี่ยมันกินหมดเป็นแปลงๆนะครับ
อ่า อ่า
อาหารในบ้านในช่องเนี่ยนกกระจอกลงกินหมด
อืม
เหมาเจ๋อตงก็ไม่รู้จะปราบยังไงเหมาเจ๋อตงเลยประกาศการปราบนกทำสงครามนกกระจอก
เออ
ประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศเดียวในโลกนะที่ประกาศทำสงครามกับนกกระจอกเหมาเจ๋อตงใช้กำหนดใช้เวลา7
อืม
วัน ให้ประชาชนทั่วประเทศลุมตีนกกระจอกไล่นกกระจอกไม่เกาะ
อืม
ปรากฏว่าไล่จับกันได้เกือบหมดจนนกกระจอกหายไปจากประเทศจีน
โอ
เลยมาฮ่องกงแทนเล่นไพ่นกกระจอก
้
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ปลาหมอคางดำนี่ก็อาจจะถึงขั้นนี้นะครับแต่คนไทยเราเป็นพวกขำขันนะครับเราบอกว่าขนาดตั๊กแตนปลาทังก้ายังหมดเลย
อืม อ๋อ
ไอ้ปลา หมอคางดำมันจะเหลือได้ยังไง
เอามาเหลือนี่ครับกินไม่ทัน
ครับมันต่างกันนะครับ
<laughs> กินไม่ทัน้
ไอ ตั๊กแตนปลาทังก้าเราจุดไฟกลางคืนเราก็ล่อมันมาได้หมดที่ไหนก็มาหมดแต่ปลาหมอไปจุดไฟมันก็ไม่มานะครับ
อืม
มันและมันอยู่ไปทุกหน้าน้ำที่ไหนมีน้ำมันก็มีอยู่ได้หมด
แต่นี่ไปกลางอ่าวไทยแล้ว
น้ำจืด ครับน้ำอ่าวไทยน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มอยู่ได้หมดในบ่อหน้าไม่ต้องห่วงเลย
น้ำคำ
และมันกินทุกอย่างที่ขวางหน้า
เห็นรัฐบาลก็จะใช้เงิน 750 ล้านในการจัดการอยู่นะคะ
เงินใครอ่ะภาษีเรา
ครับ
ใช่
เราไม่เคยคิดใช้กำลังประชาชนนะครับเหมือนการทำสงครามนกกระจอกเนี่ย
แล้วมันไปอยู่ได้ไง
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยประเทศไทยเรายังไม่ต้องพูดถึงเรื่องสงครามโลกหรอกครับ ผมเคยพูดในรายการนี้ว่าถ้าเมื่อใดก็ตามเรายังยึดมั่นว่าเราไม่รบพม่าไม่รบลาวไม่รบเขมรไม่รบกับเวียดนามเนี่ย
อืม
เราจะไม่มีสงครามมาแพร่พันธุ์ซึ่งวันนี้ฝ่ายทหารเขาก็ทำกันอยู่นะครับ
อืม อืม
แต่ไอ้สงครามปลาหมอคางดำกับสวคางดำเนี่ยยังต้องใช้เวลาครับ
ค่ะชัดเจนนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านไพศาลพืชมงคลมากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนดิฉันคุณนิดาชนกุลพร้อมทั้งทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
กับระบบหัวเข่าปวดท้องปวดหัวระบบหน้าอกเรื่องหัวใจกว่าจะตัดสินใจกันหลายปีแต่พอมาได้กินนึงก็สั่งติดต่อเลยลองมาชุดสองขวด
ลอง
เริ่มดีหัวเข่ามันก็เบาๆไปปวดท้องก็หายหัวใจปกติปวดหัวก็หายไปเสียเลย